เสียงสั่งจิตจากครูมีร่า โปรแกรมจิตดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต สำหรับใครนะคะที่อยากจะมีแต่ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกวี่ทุกวันนะคะ สามารถที่จะฟังเสียงสั่งจิตนี้ให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเจอกับปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันได้รับความโชคดีเข้ามาทุกวัน ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันแวดล้อมไปด้วยผู้คนดีๆที่เข้ามาในชีวิต ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านความรัก ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการงานและธุรกิจของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีผิวพรรณผ่องใสและเป็นคนหน้าตาดี ชีวิตของฉันพบเจอแต่ความโชคดีในทุกด้าน ฉันเปิดรับความโชคดีเข้ามาทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของฉันเพียบพร้อมและอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่แบบง่ายๆ ฉันมีแต่ความโชคดี มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้าบัญชีตลอดเวลา ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณคนที่รายล้อมที่นำแต่ความโชคดีมาให้ฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่ทวีเข้ามาในชีวิตของฉันในทุกด้าน ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่สดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าทุกวัน ฉันขอบคุณคนรักของฉันที่คอยใส่ใจฉันทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดี ดึงดูดเรื่องเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนดึงดูดความโชคดี ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาตให้จักรวาลนำพาแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอบคุณความโชคดีที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณที่ชีวิตฉันมีแต่ความโชคดี ฉันขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ดึงดูดแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันได้รับความโชคดีเข้ามาทุกวัน ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันแวดล้อมไปด้วยผู้คนดีๆที่เข้ามาในชีวิต ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านความรัก ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการงานและธุรกิจของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีผิวพรรณผ่องใสและเป็นคนหน้าตาดี ชีวิตของฉันพบเจอแต่ความโชคดีในทุกด้าน ฉันเปิดรับความโชคดีเข้ามาทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของฉันเพียบพร้อมและอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่แบบง่ายๆ ฉันมีแต่ความโชคดี มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้าบัญชีตลอดเวลา ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณคนที่รายล้อมที่นำแต่ความโชคดีมาให้ฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่ทวีเข้ามาในชีวิตของฉันในทุกด้าน ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่สดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าทุกวัน ฉันขอบคุณคนรักของฉันที่คอยใส่ใจฉันทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดี ดึงดูดเรื่องเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนดึงดูดความโชคดี ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาตให้จักรวาลนำพาแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอบคุณความโชคดีที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณที่ชีวิตฉันมีแต่ความโชคดี ฉันขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ดึงดูดแต่ความโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันได้รับความโชคดีเข้ามาทุกวัน ความโชคดีหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันแวดล้อมไปด้วยผู้คนดีๆที่เข้ามาในชีวิต ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านความรัก ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการงานและธุรกิจของฉัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนโชคดีที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีที่มีผิวพรรณผ่องใสและเป็นคนหน้าตาดี ชีวิตของฉันพบเจอแต่ความโชคดีในทุกด้าน ฉันเปิดรับความโชคดีเข้ามาทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในบัญชีอย่างสม่ำเสมอ ชีวิตของฉันเพรียบพร้อมและอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเป็นคนโชคดี ได้รับเงินก้อนใหญ่แบบง่ายๆ ฉันมีแต่ความโชคดี มีเงินหลั่งไหลเข้ามาหลากหลายช่องทาง ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้าบัญชีตลอดเวลา ความโชคดีเป็นเรื่องง่ายที่เกิดขึ้นกับฉันทุกวัน ฉันขอบคุณเงินทองที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณคนที่รายล้อมที่นำแต่ความโชคดีมาให้ฉันอย่างมากมาย ฉันขอบคุณความเจริญรุ่งเรืองที่ทวีเข้ามาในชีวิตของฉันในทุกด้าน ฉันขอบคุณร่างกายของฉันที่สดชื่นแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าทุกวัน ฉันขอบคุณคนรักของฉันที่คอยใส่ใจฉันทุกวัน ฉันเป็นคนที่โชคดี ดึงดูดเรื่องเงินได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีตลอดเวลา ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนดึงดูดความโชคดี ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันอนุญาตให้ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันอนุญาตให้ฉันได้ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางแห่งความร่ำรวย ฉันอนุญาตให้จักรวาลนำพาแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตฉัน ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนโชคดี มั่งคั่งร่ำรวย ฉันขอบคุณความโชคดีที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณที่ชีวิตฉันมีแต่ความโชคดี ฉันขอบคุณตัวเองที่เป็นคนคิดบวก ดึงดูดแต่ความโชคดี